สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ก็กลับมาพบกับช่อง b&m Channel กันอีกแล้วนะครับท่านผู้ชม วันนี้นะครับก็มีสินค้ามานำเสนอนะครับมารีวิวกันอีกแล้วนะครับท่านผู้ชม ตัวนี้นะครับจะเป็นเซตนะครับชุดต๊าปเกลียวนะครับทำเกลียวนอกเกลียวในนะครับ ตัวนี้นะครับ จะมีทั้งเกลียวนอกแล้วก็เกลียวในนะครับ ตัวนี้นะครับ เกลียวนอกนะครับเล็กสุดนะครับก็คือ เอ็ม หก คูณ หนึ่งจุดศูนย์ นะครับเล็กสุดนะครับใหญ่สุดนะครับก็คือเบอร์ สิบสอง นะครับ สิบสองคูณ หนึ่งจุดเจ็ดห้า นะครับท่านผู้ชมนี่ครับ รายละเอียดนะครับตามนี้เลยนะครับนี่ครับ ทั้งหมดนะครับมี สิบสอง ชิ้นนะครับท่านผู้ชมอุปกรณ์นะครับในการต๊าปเกลียวนะครับมีทั้งด้ามขัน ต๊าปนอกต๊าปในนะครับนี่ครับ ก็มีตั้งแต่ เอ็ม หก นะครับจนถึง เอ็ม สิบสอง ครับ ตัวนี้นะครับราคาไม่แพงนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวจะมาทดสอบการใช้งานกันด้วยนะครับ ว่ามันสามารถที่จะทำเกลียวได้ไหมนะครับท่านผู้ชม นี่ครับ ตัวนี้นะครับ สไลด์ออกมาแบบนี้เลยนะครับ สไลด์เปิดนะครับ ผมว่าอาจจะมีบางคนนะครับ หาที่เปิดนะครับ อาจจะคิดว่าเปิดด้านข้างอะไรประมาณนี้นะครับ แต่ตัวนี้นะครับเป็นสไลด์เปิดแบบนี้เลยนะครับท่านผู้ชม เป็นเซ็ตพร้อมใช้งานนะครับ มีติดบ้านไว้นะครับ ตัวนี้นะครับ ช่างนะครับ คนไหนที่ยังไม่มีนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งพิกัดสินค้าไว้นะครับ ตรงใต้คลิปวิดีโอนะครับ ไปกดดูกดซื้อกันได้นะครับท่านผู้ชม ไปทดสอบการใช้งานกันเลยดีกว่านะครับท่านผู้ชม ผมว่ามันน่าจะโอเคอยู่นะครับเซตนี้นะครับ เหล็กก็ดูจากภายนอกนะครับ ก็คุณภาพอยู่นะครับท่านผู้ชม ไม่ได้ดูกองแก๊งนะครับท่านผู้ชม ดูน่าจะใช้งานได้จริงนะครับ ไปทดสอบกันเลยครับ ครับท่านผู้ชม หลังจากการทดสอบใช้งานนะครับ ก็ถือว่าใช้งานได้ดีนะครับท่านผู้ชมคมดีนะครับในการทำเป็นเกลียวนะครับท่านผู้ชมนี่ครับ ถือว่าโอเคเลยนะครับท่านผู้ชมตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับเป็น เอ็ม แปด นะครับท่านผู้ชมตอนแรกทำ เอ็ม สิบ นะครับ แต่ว่ารูมันเล็กไปนะครับ ก็เลยมาทดสอบกับรูเล็กนะครับท่านผู้ชม ตัวนี้เป็น เอ็ม แปด นะครับท่านผู้ชม ก็ถือว่าใช้งานได้ดีนะครับ ใส่น็อตได้พอดีเลยนะครับท่านผู้ชมนี่ครับ พร้อมใช้งานนะครับเซตนี้นะครับราคาโปรโมชั่นราคาถูกแน่นอนนะครับท่านผู้ชมท่านผู้ชมคนไหนสนใจนะครับลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนะครับไปกดดูกดซื้อกันได้เลยนะครับท่านผู้ชมคุณภาพเกินราคาแน่นอนนะครับดูเซตเล็ก ๆ แบบนี้นะครับ มีไว้นะครับในบ้านนะครับได้ใช้งานแน่นอนนะครับหรือใครที่เป็นสายช่างนะครับช่างซ่อมรถนะครับหรือว่าช่างทั่วไปนะครับก็สามารถที่จะใช้ชุดต๊าปเกลียวตัวนี้ได้นะครับรีวิวให้เป็นแนวทางเบื้องเบื้องต้นนะครับท่านผู้ชมในการตัดสินใจนะครับไม่ได้รีวิวแบบลึกลงไปนะครับลึกลงไปก็คืออาจจะต้องทำเกลียวนอกอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมนะครับแต่ก็ถือว่าพร้อมใช้งานนะครับ เวลานะครับเวลาจะทำเกลียวนะครับท่านผู้ชม เวลาเจาะรูแล้วนะครับ รูนะครับจะต้องเล็กกว่าตัวที่เราจะทำเกลียวนิดนึงนะครับท่านผู้ชมอ่าอย่าใหญ่อย่าอย่ารูใหญ่เกินไปนะครับ ถ้าใหญ่เกินไปนะครับ ก็จะหลวมนะครับท่านผู้ชม ถ้าเล็กเกินไปนะครับ ก็ไม่สามารถที่จะทำเกลียวได้นะครับท่านผู้ชมจะต้องพอดีกันนะครับ อย่าลืมนะครับกด subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับท่านผู้ชมเป็นกำลังใจให้กับทางช่องนะครับท่านผู้ชมนี่ครับยังไงครับผมก็ฝากคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับมีข้อสงสัยอะไรสามารถคอมเมนต์สอบถามพูดคุยกันเข้ามาได้เลยนะครับเดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปนะครับท่านผู้ชมสวัสดีครับ